น้าไปทางนี้ใช่ไหมลูกพระอาทิตย์ก็ขึ้นทางนี้ใช่ไหม เออพอดีเลยลูกจะเอาท่านไปไว้ด้านหน้าตรงนั้นหรือลูกจะจัดท่านไว้ในมุมนี้ลูกก็ดูปรับพื้นที่เอาเลยแต่ถ้าลูกจะสะดวกลูกจะไปไว้ตรง นั่นน่ะตรงเนินนั้นก็ได้นะ ลูกบอกมาเลยว่า แนวนั้นน่ะที่หนูตัดต้นไม้ออกอ่ะหนูจะเอาท่านไปไว้ตรง
ตรงนั้นเป็นสนามกีฬามันน่าจะไม่เหมาะ ถ้ามุมนี้น่าจะ
โอเคจ้ะถ้ามุมนี้เราก็จะไม่ต้องเหนื่อยมาก จะเย็นแต่ถ้ามุมนั้นท่านก็จะต้องดูแลทุกอย่าง จ้ะ ท่านจะดูแลทุกอย่าง จ้ะแต่ถ้ามุมนี้ท่านก็จะวิเวกสักหน่อย จ้ะเลือกเอาว่าเราจุดประสงค์ที่เราจะทำงานเนี่ยเราต้องการจะให้เกิดอะไรขึ้น นะ จ้ะลูก โอเค
น่าจะมุมนี้แหละค่ะ
โอเคถ้ามุมนี้ถ้าลูกพร้อมเมื่อไหร่ลูกบอกแม่แม่ก็จะหาฤกษ์มาอัญเชิญท่านให้ไม่ต้องไปทำลายท่านจะใช้องค์เดิมเพียงแต่ว่าเราจะมาเตรียมฐานเตรียมที่ของท่านใหม่เท่านั้นเองจ้ะแล้วก็ปรับตรงนั้นออกก็ให้เป็นน้ำพุน้ำเย็นไปให้เด็กๆได้ใช้อาศัยตรงนี้เป็นสถานที่พักผ่อนเย็นใจไปเลยในตัว
อันนี้ต้อง
ไม่เป็นไร
อยู่ได้ใช่ไหมคะ
อยู่ได้เป็นร่มเป็นเงาดีก็เหมือนร่มโพร่มไทรนั่นแหละลูกจ้ะเขาไม่ต้องให้เขาเดือดร้อนกับการที่เราจะปรับเปลี่ยนนะเราเดี๋ยวเราจัดที่ที่เหมาะสมท่านไม่ได้เดือดร้อนอะไรที่จะอยู่มากอยู่น้อยแต่อยู่ตรงนั้นแล้วภูมิดีภูมิสะอาดแล้วท่านจะมีประโยชน์เอื้อให้กับทุกคนได้ใช้ภูมิอันนี้ลูกจ้ะโอเคลูก
อยู่ได้อยู่
ตอนนี้แม่กำลังมาที่
ตรงเนี้ยดีนะลูก
พระภูมิเจ้าที่ของโรงเรียนบ้านคำแก่นคูนนะคะเพื่อที่มาทำหน้าที่เปิดภูมินะคะ
จ้า
เบิกเนตรให้กับโรงเรียนนะคะ
ลูกดูท่านมา
มาแล้วค่ะ
โอ้ มาเลยลูกใช่ท่านมาดูท่านตั้งแต่เข้ามาเลย ท่าน รักสถานที่นี้มาก
ขนลุกตลอด
ใช่ลูกใช่ลูกแม่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเดี๋ยวแม่จะบอกอะไรให้ จริงๆแม่เดินมาได้เพราะว่า
สามตัว
ลูกๆเขาถางทางไว้เตรียมหมดแล้วลูกจ๋าถือให้แม่หน่อยสิจ้ะ
เต็มเต็ม
ถามแล้วผมจะได้แต่งงานหรือยังครับ
โอ้
ไหน ไหนคนไหนจะแต่งงาน
ยังครับยัง
อย่า
แม่ลองทายดูใครจะได้แต่งงาน
โอ้
ลูกขออนุญาตนะคะ
ทั้งสองคน ถ้าถามว่า ใครเป็นไงเดี๋ยวให้แม่ไหว้ท่านก่อนนะ เดี๋ยวให้ท่านเมตตานะลูก
โอ้ ไม่ต้องบอกก็ได้ครับผม
อย่าบอกเลยใช่ไหม อ๋อ
ให้เป็นลุ้นเอาดิ
เดี๋ยวแม่จะเก็บลงก่อนนะ อ้าว ลูกไปเอาน้ำมาก่อนใครก็ได้วิ่งไปเอาน้ำมาน้ำเปล่านะลูกนะ น้ำเปล่ามาก่อนลูกน้ำเปล่า
ไปในตู้ ร่ม
อันนี้เราจะขึ้นน้ำนะลูกนะ จ้ะเราไม่จำเป็นต้องศีลใหญ่ศีลเล็กขอให้ลูกแม่ทุกคนมาทำความสะอาดแล้วมีอะไรนะบอกท่านได้เลยนะเนี่ย มีอะไรนะบอกท่านได้เลยนะ คุยกับท่านได้เลย ทุกคนตั้งจิตตั้งใจนะเพราะว่าภูมิเนี้ยเป็นภูมิเก่าของเดิมเป็นเจ้าของพื้นที่นี้แล้วท่านก็รักสถานที่นี้มากเพราะฉะนั้นท่านมาอยู่ที่เนี่ย บริเวณเนี้ยมีน้ำด้วยนะลูก บริเวณเนี้ยมีน้ำด้วย บ่อน้ำอยู่ตรงไหนอะลูก ที่
มีตารางอยู่โรงเรียน
มีร่องน้ำอะนะ
ครับ
จ้ะเนี่ยตรงเนี้ยมีร่องน้ำด้วยเพราะฉะนั้นบรรยากาศตรงเนี้ยเป็นบรรยากาศที่ดีถ้าเราปรับ ให้ร่องน้ำเนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้และเอื้อกับสถานที่ของเราได้จะเป็นที่เหมาะสมมากเลยตรงนี้สามารถพาเด็กๆมาเจริญศีลภาวนาได้วันศีลวันพระใหญ่หรือวันสำคัญนักขัตฤกษ์สำคัญที่เป็นวันเกี่ยวกับศาสนาแล้วพาเด็กๆมานั่งสวดมนต์หรือมาทำสมาธิจิตตรงนี้จะดีมากๆเลยแต่ลูกต้องปรับร่องน้ำให้ท่านนะเพราะท่านบอกแม่แล้วว่า ภูมิเนี้ยมีร่องน้ำมีทางน้ำ จ้ะ มีบ่อน้ำด้วยเนี่ย จะดีมากเลย อ่ะตั้งใจนะลูกนะตั้งใจอนุโมทนากราบไหว้ท่าน จ้ะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะเรื่องเราจะปรับให้ท่านอยู่ยังไงให้เหมาะสมเพราะว่า ภูมิเทวดาลุกเทวาที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้เขาไปจุติแล้วลูก เขาไปเกิดแล้วเขาไปในภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งแล้วต้นไม้นี้ถึงได้ละสังขารเพราะฉะนั้นเราจะต้องได้เอาต้นไม้ต้นนี้ออกนะลูก จ้ะจ้ะแล้ว ถ้ามีใครที่เขาจะมาเป็นตัวแทนเดี๋ยวเขาก็จะมาเกิดแต่ว่าตอนนี้ผู้ที่สถิตอยู่ที่เดิมเนี่ยท่านได้ไปแล้วจ้ะท่านไปในสถานที่ที่ท่านปรารถนาแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิ ติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาโมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติติอินะมานะอะโนกอละกะ กออนอะนะอะกะอังอิมิอมิมเหสุตังสุวะพุทธังสุวะนะอะ สาธุสาธุสาธุพุทธังเมตังธัมมังเมตังสังฆังเมตังพุทธังเมเตโกโลกพุทธมิโสติเม ธัมมังเมเตโลกพุทธมิโสติเมสังฆังเมเตโกโลกพุทธมิโสติเม ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีเจ้าที่เจ้าทางเจ้า ภพเจ้าภูมิเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางพรายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณที่นี้ภูมิเทวดาลุกเทวาสาธุสาธุขอท่านร่วมรับรู้รับทราบ ให้ลูกหลานได้อาศัยพึ่งพาบุญบารมีด้วยอานิสงส์แห่งความดีทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าและลูกๆทุกคนที่อยู่ณสถานที่นี้ได้สร้างได้ทำมา ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาทั้งกายวาจาใจ ทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติและในอนาคตข้าพเจ้าขออนุโมทนาขอท่านผู้สถิตอยู่ณ แดนสวงวิมานนี้โปรดรับรู้และร่วมอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ เห็นไหมลูก ท่านมาร่วมในบรรยากาศของเราเห็นไหมลูก นี่ท่านดีนะเนี่ยลูกท่านดีมากๆเลยท่านอนุเคราะห์ ลูกหลานทุกคนดีมากเลยขอให้ ทุกคน ดูแลสถานที่ให้ดีถ้าดูแลสถานที่ให้ดีแม่บอกเลยไม่เกิน3 ปี ทุกอย่างเปลี่ยน แล้วจะมีอะไรดีๆเข้ามาอีกเยอะแยะเลยจะมีอะไร คือองค์พระสัมมาเนี่ย ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วแม่อยากให้ลูกอะมาคุยกับภูมิเจ้าที่นะก็จะชัดเจนจะตรงเป้าหมายในสิ่งที่ลูกตั้งใจจะทำ แต่ถ้าเราจะไหว้พระเพื่อน้อมถึงหลักธรรมคำสอนแล้วก็นำหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้เพื่อแก้ปัญหาหรือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โอเคไปคุยกับ
น้ำป่าคนนี้ที่
คุณพระข้างหน้าจ้ะแต่ถ้ามีเรื่องอะไรจะทำจะปรึกษาจะคุยเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องอะไรให้มาคุยกับเจ้าที่กันนะลูกนะ จ้ะ เพราะฉะนั้นแม่ก็จะตั้งภูมิเนี้ยให้ใหม่แม่จะปรับภูมิให้ท่านใหม่ ศาลเนี่ยเราซื้อใหม่เนี่ยไม่กี่ตังค์หรอกลูกแล้วเราจะทำให้เป็นแนวเดียวกันกันเลยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเพราะฉะนั้นแม่จะปรับที่ให้ท่าน เพื่อให้ท่านน่ะ กับเรากับ องค์พระพุทธนะไปในทางเดียวกันหมดเลยลูกเพราะว่ามันจะเป็นกำลังที่มหาศาลเลยเพราะฉะนั้นทุกคนมีใจเดียวกันไม่มาต้านกันไม่มาต่อสู้กันจะไม่มาดันกันจะที่เขาอยู่เดิมมาคนเก่าเขาก็มีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องเป็นภาระที่จะต้องทั้งบุคลากรทั้งการทำงานทั้งทุกอย่างมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเพียงแต่ว่า คนที่จะรู้อาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดและคนที่อยู่ด้วยแต่ว่าคนภายนอกอาจจะไม่รู้หรอกเขามองมาก็เหมือนกับธรรมดาเพราะภูมิเนี่ยเป็นภูมิที่ใหญ่มากนะลูก ภูมิเนี้ยเป็นภูมิที่ใหญ่ภูมิเนี่ยท่านมีผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้อยู่อาศัยเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นให้ทุกคนน่ะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่บ้านของตัวเองหรือที่ที่เราจะไปทำภารกิจเช่นทุกคนลูกอยากไปสอบก็ให้ไปขอทำการเคารพสักการะ สถานที่ที่เราจะไปสอบเตรียมดอกไม้เตรียมพวงมาลัยเตรียมน้ำไปไม่มีอะไรก็มีน้ำขวดหนึ่งติดไปไม่มีอะไรก็มือเนี่ยพนมแล้วก็บอกกล่าวท่านว่า บัดนี้ข้าพเจ้า ได้มาทำการที่สถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้าขอเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงจิตดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ณภูมินี้โปรดเมตตากรุณาข้าพเจ้าด้วยถ้าข้าพเจ้ามาสอบก็ขอให้ข้าพเจ้าได้สอบได้ข้าพเจ้าจะมาดูแลท่าน จะมาทำอะไรตอบแทนความดีท่านโดยการสร้างบุญไปสถานที่ไหนก็แล้วแต่คนมีคนเจ็บคนป่วยตามโรงพยาบาลหรือญาติพี่น้องหรือเราจะต้องไปนั่นให้ลูกไปบอกภูมิซะก่อน ส่วนลูก อ่ะถ้าจะไปไหนมาไหนอ่ะหนูอย่าไปแบบขุนหันพันแล่นนะ ไม่ใช่รับโทรศัพท์แล้วก็ออกไปเลยนะ ให้หนูระวังนะเพราะ
คนไหน
ปานแม่ปาน
ว่า
เสื้อสีเหลืองใช่ไหม
หน้ากับคนอื่น เพราะอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้กับลูกลูกเปิดหน้าให้แม่ก่อน แม่จะได้ดูทั้งหมด
ปานก็อยู่ไหน
ให้หนูระวัง หนูเป็นคนเลือดร้อนไม่ธรรมดา จ้ะ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้หนักไว้ที่เหตุกับผล แต่ที่สำคัญก็คือจะไปไหนมาไหนแม่บอกให้ระวังเรื่องการเดินทางนะลูกนะถ้าจะออกไปจากบ้านห้ามไปแบบโดยไม่ทันตั้งตัวขอให้ลูกเนี่ยยกมือขึ้นท่วมหัวก่อน แล้วก็จิตลูกก็มันก็บอกแล้วว่าลูกจะไปไหนถูกไหมให้ภูมิเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านดูแลในสถานที่ที่เราอาศัยเนี่ยให้ท่านน่ะเมตตาได้ตามไปส่งไปดูไปแลหนูอย่าออกไปแบบนั้นนะเพราะว่ามันมีโอกาสเยอะ เยอะเลยลูก โอกาสที่เราจะไม่ได้อยู่สร้างบุญ ระยะยาวมันมีมากเลย จะให้หนูระวังเรื่องนี้ให้หนูระวังเรื่องสุขภาพเด้อ จะเก่งจะแก่นจะดื้อจะดึงอะไรก็แล้วแต่แต่ความดีห้ามลืมทำเนาะ จ้ะลูก ทุกอย่างดีดี เด็กๆคนเนี้ยเขาเป็นคนมีความคิดแต่แม่ไม่อยากให้คิดเยอะ ไม่อยากให้คิดเยอะมีความมุ่งมั่นลูกจะทำอะไรลูกก็
คนไหน
ตั้งใจทำเอาสิ่งที่จะทำเบื้องหน้าเป็นที่ตั้งก่อนนะลูกนะ
หนูเหรอ หรือนี่
เอาวางแนวทางค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องคิดไปเยอะแยะอะไร ได้ดีมันได้ดีตั้งแต่เริ่มคิดแล้วถ้าคิดดีมันก็จะได้ดีตั้งแต่เราเริ่มคิดแล้วจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแล้วเรายังไม่ได้ลงมือทำมันก็เท่ากับมันก็เหมือนกับเราสะสมอุปกรณ์ไว้เยอะแยะเลยจอบเสียมมีดพร้าแต่เรายังไม่ได้หยิบอันไหนเราจะหยิบพร้อมๆกันทุกด้ามก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมลูก เอาเป็นว่าเราบอกแม่ทุกคนตั้งใจแล้วนะผอ.ลูก เราจะเปลี่ยนสถานที่ปรับให้ท่านใหม่ให้ดูสง่าผ่าเผยงดงามเป็นที่เคารพของสักการะของผู้ที่อยู่อาศัยและผู้ที่มากราบไหว้บูชาและพบเห็นภูมินี้จะสว่างออกไปถึงข้างนอกเลยนะลูกนะ จ้ะ เราทำแล้วความสว่างจะดันออกไปถึงข้างนอกเลยนะจะทำให้มีเหตุให้คน มาสนใจมันจะมีเหตุให้เขา พัดเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเดี๋ยวจะ ลูกจะได้พบเจอปาฏิหาริย์แห่งธรรมอยู่ จ้ะก็ขอให้ลูกตั้งมั่นศรัทธาทุกอย่างดีหมดคนที่อยู่ตรงนี้ก็เก่งหมดอะไรแม่ก็
ครับ เหลืออยู่สองคน
อยู่แล้ว โอ้คนนี้เนี่ยคนนี้
อะไรครับ อีกคนอีกท่านนึงเลย คนนี้
ต้องระวังมากเลย
เปิดหน้าหน่อย
คนนี้ดื้อไม่ธรรมดาเลยคนนี้สุดยอดแห่งฟ้าเนี่ยเขาแอบทำอะไรอยู่ในใจเขาอยู่ คือหมายความว่าเขาอะมีเรื่องอะไรที่เขาถ้าเขาจะทำอะไรเขาจะไปแอบทำเขาจะไม่บอกใครหรอกเขาจะต้องไปทำอะไรที่มันมีความลับของตัวเองอะ แล้วก็ การอยู่กับตัวเองในที่ ลับตาคนน่ะก็แม่ก็อยากให้คิดดีทำดีนะอย่าไปทำอะไรที่มันทำให้ตัวเองลำบากนะลูกนะ เขาก็เก่งอยู่แล้วเขาก็เก่งอยู่แล้วแต่คนเนี้ยแม่บอกเลยนี่เขาดื้อมาแต่เก่าแต่ก่อนเลยดื้อมาแต่ภพภูมิที่แล้วเลย ดื้อมาก เพราะฉะนั้น ความดื้อถ้ามันมีประโยชน์มันจะดีใช่ป่ะลูกเนาะ สอนวิชาอะไรล่ะ โอ้ เก่งเก่งเก่งลูกอ่ะเพราะฉะนั้นคือเขาก็สไตล์แบบ นักเลงนักเลงอ่ะคือจะพูดจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่แม่อยากให้ลูกอ่ะ เปิดใจเอื้ออาทรสักนิดหนึ่งโอเคไหม ให้เย็นลงสักนิดหนึ่ง ให้เย็นลงสักนิดหนึ่งอยากคือลูกเชื่อว่าทุกคนน่ะมีศักยภาพแต่ว่าทุกคนน่ะมันไม่ได้ฉลาดมาแต่ ในท้องถูกไหมลูกค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆส่งค่อยๆสอนกันไป ลูกๆทั้งหลายที่เข้ามาพึ่งพาใบบุญลูกเขาก็จะได้มีที่พึ่ง เนาะ เราจะได้เป็นที่รักของทุกๆคนดีป่ะลูก โชคดีหมดแล้วไปลูกไปเดี๋ยวแม่ไปวางสมบูรณ์มาก
ใช่ค่ะใช่
จ้ะดินอุดมสมบูรณ์มากในบุญที่เราทำวันนี้ท่านจะได้รับอานิสงส์ที่ลูกได้ทำด้วย จ้ะแล้วลูกยกขันขึ้นจ้ะลูกยกยึกคือวางข้างบนในขันเลย จ้ะนั่นน่ะคือกองบุญที่หนูได้ตั้งขึ้นมาในวันนี้เพื่อจะใช้ในอนาคตข้างหน้า และในทุกๆวันหนูยกขันขึ้นมาอนุโมทนาลูกข้าพเจ้า ขออนุโมทนาตั้งกองบุญ ให้ อานิสงส์แห่งปัจจัยที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้จงบังเกิดผลจ้ะ ตั้งใจเลยลูก เดี๋ยวแม่ค่อยอนุโมทนาให้ ไปเราไปเปิดภูมิที่โรงเรียนกันลูกทำให้พอ จ้ะ ส่งบุญให้ท่าน ทำให้ถึง น้อมจิตให้เกลาลูก อนุโมทนา สาธุ ไปลูกไป หนูต้องถืออันนี้ให้แม่ ไป
ตอนนี้คุณแม่กำลังทำการวัดภูมิที่โรงเรียนบ้านคำแก่นคูนนะคะ เพื่อจะทำพิธีเบิกภูมิต่อไป
อาคารหลังนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งดาวเหนือนะลูกนะ ตั้งอยู่ในตำแหน่งดาวเหนือตรงๆเลย จ้ะ ดาวเหนือดวงนี้ จ้ะลูก เรามีเทวดาคุ้มครองอยู่หลายองค์เลยลูก จ้ะ ลูกจ๋าลูกถือไว้ให้แม่ก่อนนะลูกเอากระเป๋ามาให้แม่เปิดดู จ้ะแม่จะได้รู้ว่าตำแหน่งที่เขาเปิด แล้วตั้งอยู่ในตำแหน่งดาวเหนือ เดี๋ยวนะลูกแม่เอาสายมาถือให้แม่แป๊บนึง แม่ดูฮวงจุ้ย ในทางเข้า ในทางเข้านะลูก จ้ะลูก หนทางเข้าเรา อาคารหลังเนี้ย เราต้องได้ทำทางเข้าตรงนี้นะลูกเป็นหลัก เนาะถ้าใช้อาคารหลังนี้นะลูกนะถนนเส้นนี้ลูกแล้วก็ถึงจะทำทางมาข้างหน้าอย่างนี้นะลูกนะ ลูกดูเห็นไหม เห็นไหมภูมิ ตำแหน่งที่จะเข้ามันต้องมาอยู่ด้านข้างนี้ จ้ะพอเราเจาะสมมุตินี่คือถนนด้านหน้าพอเราเจาะเรียบถนนเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่ว่าจะมีทางเข้าทางออกได้ทีนี้ คือคนวางอาคารเขาไม่เข้าใจเขาวางไม่เป็นเพราะฉะนั้นเวลาเขามาเปิดทางเข้ากึ่งกลางมาเปิดด้านหน้าถนนเส้นนี้เป็นเส้นใหญ่
เหมือนอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วก็
อันนี้ก็เข้าได้เหมือนกันใช่ไหม
เราจะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวกำหนดนะเราจะเอาเทวดาโอเคเราก็เข้าทางนี้ถือว่าถนนด้านข้างแล้วเราก็ทำด้านข้างไว้ให้ด้วยนะลูกนะ
ไป เจอตินบ่
ค่ะ
ปรับด้านข้างให้สะอาดสะอ้านเนี่ยบริเวณเนี้ยบริเวณทางเข้าโชคของเราโชคของเราจะมาจากทางทิศนู้นนะลูกนะเนี่ย จะมาจากทางทิศขึ้นนู่น จะมาจากทางทิศตะวันออกนู่น จ้ะโชคของเราจะมาจากทางนั้นจ้ะ
เรายังไม่มาใช่ไหม ก็กำลังเดินทางค่ะจากคำเหนือปันน้ำใจค่ะผอ
แม่ดู
หนึ่งสองสาม
คือความสว่างของตัวอาคารมันน้อยไป เราเปิดไฟมันก็ไม่เหมือนกับมันแสงพระอาทิตย์นะลูกเนาะ
ค่ะ
จ้ะเพราะว่าสีกระจกเขาใช้เป็นสีชาความสว่างมันน้อยไป มุมตรงนั้นที่เป็นผ้าม่านคืออะไรลูกกำแพงเหรอ
ใช่
กำแพงค่ะ
เป็นกำแพงใช่ไหมเออ จ้ะ โอ้เขาก็เลยใช้เป็นจุดเวทีไป
ค่ะ
จ้ะ มันวางเอียงๆอางๆไปหมดเนาะ มัน จริงๆพื้นที่
นี่ผอที่ท่านเกษียณท่านนั่งตรงนี้หนูก็เลยออกจากตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้น
ใช่ ดีแล้วที่หนูไม่นั่งเพราะว่ามันชนกับตำแหน่งทางเข้าทางออกเลยเห็นไหมเขาวางพระพระก็ไปชนกับทางเขานั่งเขาก็ชนกับทางเข้าทางออกซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ถ้าคนดวงไม่แข็งจริงแล้วก็ไม่นั่นจริงมันต้องมีการสะเทือนแน่นอน มันต้องสะเทือนแน่นอนเพราะฉะนั้นท่านไม่เข้าใจ ท่านก็เลยมาเผชิญกับสิ่งที่จะเข้ามามันก็จะคือถ้าเข้ามาร้อยก็ได้ร้อยอ่ะ จ้ะถ้าเข้ามาร้อยก็เต็มร้อยอ่ะ
มาแล้วก็ชนเลย
ถูกต้อง ถูกต้องประตูเนี้ยไม่ควรใช้เลย
อ๋อ
ประตูพึ่งเนี้ยประตูด้านหน้าเนี่ยไม่ควรใช้เลยถ้าจะเปิดก็เปิดซ้ายเปิดขวาก็คือประตูต้องมาอยู่มุมใดมุมหนึ่ง
อ่าค่ะ
จะไม่ใช่มาอยู่กึ่งกลางอย่างนี้
ไม่ใช่กึ่งกลางใช่ใช่
ถูกต้องลูกเนี่ยลูก
โอเค
ประตูต้องมาอยู่แบบนี้
ทีนี้ผอท่านที่
ประมาณ 10 โมง
เสียชีวิตอยู่ห้องไหนนะลำไย
จ้ะ
ห้องนี้ค่ะ
ตรงเนี้ยเหรอ
ห้องนี้ค่ะกั้นตรงเสานี้ค่ะอยู่ห้องตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่ ตรงจะเป็นล็อกนี้
จ้ะ ห้องนี้ต้องได้ปรับพื้นที่ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะลูกนะจ้ะเพราะว่ามันเหมือนโรงเรียนเด็กอนุบาลนะลูกจ้ะเราไม่ใช่เด็กอนุบาลเพราะฉะนั้น
ดูเด้อ
เราจะต้องปรับใหม่นะลูกนะตรงนี้เราต้องช่วยกันเก็บทำ
เปิด เปิดโงเห้งเปิดฮวงจุ้ย
ใช่แม่เปิดฮวงจุ้ยพื้นที่ทำงานให้ ลูกๆนั่งทำงานก็จะได้มีความร่มเย็นเป็นสุขจะได้นั่งสบายอยู่สบายแล้วเข้ามาก็จะรู้สึกว่า
อันนี้คือภายในบริเวณอาคารนะคะ
มันอยากทำงานสมองมันจะเกิดพลังงานขึ้นมันจะไบรท์มาก
ที่แม่กำลังจะทำการเปิดฮวงจุ้ยนะคะสำนักงานนะคะ
จ้ะลูก เพราะฉะนั้นเราจะปรับพื้นที่การวางตั้งของอะไรต่างๆจ้ะ คือห้องอะมันกว้าง แล้วก็
ไปเฝ้ากระเป๋าให้แม่
เลยพิกัดห้องไม่ได้ตามที่เราต้องการให้มันเป็นสัดส่วนนะลูกจ้ะแล้ว กำแพงเนี่ย คือหน้าต่างวางทีนี้กระจกพวกนี้มันก็คงอย่างว่าแหละมันก็คงจะแต่นี้ห้องนี้เป็นห้องสำคัญเผื่อมีการเก็บข้าวของที่สำคัญเช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าอุปกรณ์ในการทำงานอันนี้ก็ถือว่าไม่ปลอดภัยถ้าสมมติมีโจรผู้ร้ายโอเคเรามีเหล็กดัดแล้วทีนี้แม่ก็อยากจะให้คือให้สะอาดให้เป็นระเบียบจ้ะไอ คือประตูเนี่ยเขาวางผิดหมดคือ มันจะไปทางไหนก็ไม่ไปสักทางนึงอะนะลูกนะมันก็เลยทำให้เราเสียพื้นที่
อืม
ใช่
ที่เราจะจัดตั้งตู้อุปกรณ์ ตู้เก็บเอกสารทีนี้ลูกจ๋า ฟังแม่ตู้เอกสารนี่นะลูกนะถ้าหนูไม่เอามาตั้งกั้นกลางแบ่งพื้นที่ในการทำงาน
ฟังแม่
ให้ตู้เนี่ยฉันวางให้อยู่กึ่งกลางคุณก็เอาได้ฉันก็เอาได้ให้หันหลังชนกันแผนกนี้จะเอาอะไรก็หยิบฝั่งนู้นแผนกนี้จะเอาอะไรก็หยิบฝั่งนี้โอเคไหมลูกแล้วก็จัดที่ทำงานให้มันแมทนะและส่วนกระจกนั้นเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วถ้าเราจะเอาเพื่อเอกสารตู้ชัวอะไรไปตั้งตรงนั้นก็ตั้งเป็นฉากบังไปเลย จ้ะ ถู
มุมนี้ใช่ไหมคะ
ก กึ่งกลางนี้ได้เพราะว่าเราเสียพื้นที่ในการทำหน้าต่างไปแล้วไงคือมันวางไม่ถูกต้องจริงๆความสว่างมันต้องมาอยู่ด้านหน้า แต่ทีนี้ด้านหน้ามันกลายประทึบแล้วก็เป็นประตูไปแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะความสว่างไสวมันต้องเกิดมาจากข้างหน้าคนมองไปมองมาก็จะได้พบจะได้เห็นอันนี้มันควรจะเป็นกระจกหมดเนี่ยมันข้างฝาพวกนี้มันควรจะเป็นกระจกที่เราสามารถมองเห็นแขกนักเรียนคนทำอะไรอยู่ข้างนอกเราจะมองเห็นหมดเรานั่งอยู่ในนี้อันนี้กลายเป็นว่าเรานั่งมองกำแพงใช่ไหมลูกมันก็ทัศนวิสัยก็ไม่ดี
ฝั่งนี้หันหน้าทางนี้ฝั่ง
ไม่ต้องลูกจ้ะถ้าหันหน้าก็คือเราจะเอาตู้เอกสารเนี่ยวางแบ่งกลางได้เพราะว่ามันเยอะมันจะไม่พอวางใช่ไหมลูกจ้ะมันเยอะต่อไปเดี๋ยวมีคนมาช่วยลูกลูกก็ใส่กระจกซะ
ไม่ต้องใช่ไหม
ถ้าลูกจะใช้บารมีอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงเนี้ยไม่ต้องกั้นอย่างนี้ก็ได้คือเอาตู้เอกสารมาวางเลยลูกเอาตู้เอกสารมาวางให้มันเรียบร้อยไปเลย จ้ะตู้อันไหนที่มันสำคัญอย่างเงี้ยตู้พวกเนี้ย
อืม
ทุกอย่างดูขี้เหร่ไปหมดเลยเพราะว่ามันดูเก่าแก่มากเลยลูกนะมันเหมือนโรง
เอาเออ
ครัวโรงเรือนเด็กอนุบาล
มันดูเก่าเนาะมันดู
ใช่ลูกแล้วเราก็ยังจัดวางอะไรไม่เป็นหมวดหมู่นะลูกนะเพราะฉะนั้นถ้าลูกจะเอาตรงนี้ถ้าลูกจะเอาตรงนี้เป็นที่ทำงานถ้าลูกจะนั่นลูกก็ต้องเอาโต๊ะมาตั้งเอาโต๊ะมาตั้งนี่ตรงนี้เราจะวางอะไรก็เป็นโต๊ะใหญ่ไปเลยเอาวางให้มันเรียบร้อยไป
หามุมด้วย
ทีนี้มันมีอ่างซึ่งอ่างตรงนี้มันไม่สมควรมาอยู่อย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าลูกก็ต้องหาอะไรที่มาบังอ่างสมมติเราเอาตู้มาตั้งก็ได้ลูกจ๋าเอาตู้มาตั้งตู้สูงอะนะเพื่อไม่ใช่มองเห็นอ่างอันนี้
ไม่เห็น อืม
จะให้ตรงนี้เป็นช่องสำหรับแค่เรารู้กันเท่านั้น นะลูกจะมันถึงจะเรียบร้อยเพราะนั้นมุมเนี้ยลูกจะจัดวางอะไรก็จัดไปเลย ตรงเนี้ยถ้าจะเป็นออฟฟิศที่ทำงานอ่ะคนนั่งไม่ประจำโอเค เออ
อันนี้ที่รับแขกค่ะอันนี้เปลี่ยนให้เป็นที่รับแขก
เออ จ้า
ชั่วคราว
อ่ะรับไปไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตัวเราไม่ได้เป็นใช้พื้นที่ตรงนั้นอยู่ประจำเราก็ใช้พื้นที่โคจรไปเลยนะลูกนะเพราะนั้นตู้พวกนี้ที่อยู่สเปะสปะเนี่ยจัดใหม่ให้เรียบร้อยแล้วโต๊ะทำงานพวกนี้พอเราจัดตู้เสร็จนะมันก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยลูกจะนั่งหันหน้าออกไปถนนก็หันหน้าไปเลยถ้าจะนั่งโซนนี้พื้นที่มันจะแคบ เนี่ยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเราจะได้แค่สองแถว เห็นไหมลูกเพราะนั้นโต๊ะทำงานเนี่ยถ้าเราจะนั่นตรงนี้ถ้าเราไม่นั่นถ้าเราไม่เอาอะไรมาบังเราก็ต้องปิดผ้าม่าน ปิดบอร์ดไปปิดไม่ต้องเห็นเขา คือเราก็ทำงานของเราอยู่ในนี้จะติดอะไรก็ติดไปกันไปถ้าไม่งั้นก็เอาโต๊ะมาตั้งเอาตู้มาตั้งจะจัดเรียง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูกทำงานอย่างนี้พอลูกทำงานอย่างนี้ทีนี้เราปรับพื้นที่จะหันหน้าไปทางนี้ก็ได้ไม่เสียเพราะว่าถนนเราอยู่นู่นถนนใหญ่ เราอยู่ทางนู้นไอ้ตู้พวกนี้ก็อาจจะเปลี่ยนมาไว้มุมด้านข้างนี่ก็ได้ใช่ไหมลูกจะ เอามาไว้อย่างเงี้ยเอามาเดินแถวกลางก็ได้แล้วโต๊ะทำงานตั้งใหม่มันจะได้หลายแถวเลยโต๊ะทำงานเนี่ยจะวางใหม่จะได้หลายแถว จ้ะ คือเราเข้าใจอะนะงบหรือว่าค่าใช้